หนาหนาหอน้ำ ใส่หน่อยไปก่อนเนาะ กระจกแตกแล้ว หาทางนี้กันหนีน้ำมากพี่น้องเอ้ยซ้ำหนีน้ำท่วม น้องโบมาถึงแล้วครับทุกคนมาถึงแล้ว ทุกคนมาถึงแล้วนะครับกำลังเตรียมแต่งตัวแต่งหน้านะฮะ ผู้ใดทอดไข่ ไข่เจียวไข่หอมมาก สวัสดีน้องมักม่วง มังโก้ กำลังแต่งหน้ามื้อนี้คือได้นั่งนอก ล็อกล้อทั้งมันมีน้ำด้วยนะก็เลยมาอยู่ตรงนี้ก่อนแต่งหน้าซะก่อนเข้าจังยับจังใหญ่ไหมนะครับ อีหลาหน่อยกำลังแต่งหน้าครับ อะไรแม่เขาจะแสดงแล้วเพิ่งมา มีแต่น้ำไปได้เลยทั้งซ้ายทั้งขวา อะไรนะ
ไปทางไหนอ่ะ
อะไรนะ
ไปงานต่อย
อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับฝนตกบ่บ่ตกครับ ชมจากมุกดาหารมาเด้อพี่น้องมุกดาหารบ่ไก่เด้ บ่ไก่เด้ที่แรกว่าสิเล่นมันตอกเพิ่นก็ใหญ่มาพี่เนาะ ใหญ่มาในนครพนม มื้อนี้ มีสาอโนดาตเล็กๆแม่นบ่ยายโอ้พ่อโอ้พี่โอ้ยลุงโอ้ย แม่ ครับผม
แม่ครับลูก
ครับ ครับพ่อ
เมื่อนี้แม่มาหาลูกแบ่งไล่ครับ
เอาสิเป็นพ่อหรือสิเป็นแม่ดีๆ
แม่มาตะเบิงเล่า ไข่มาได้แม่กับมาแม่ทักมาลูกแบ่ง
โอ้ยมันน่ะแม่น้ำท่วมแห้งแม่มาเฮ็ดหยังบ่นอนอยู่เฮียน
แม่ซื้อซีนยังก่อน
สิ้นหลอด
หางกล้วยแห้งมาฝากลูกไป
เขาเอิ้นสิ้นแห้งสิ้นหลอด
มันเป็นเนื้อเนี่ย
งัวยังพ่อว่าเด้ควายเพิ่นแม่ ย่างๆไปทั่วที่เด้อแม่
เขาจะเอาอย่างมาใส่หนีมาสัก
เสื้อผ้าเก่าเจ้าบ่มีติ
เปลี่ยนมันกับว่าดีมันมีอยู่แผ่นเดียวมันบ่หอดเอามาพี่ลูกเอามาพี่เสีย น้องกินพูดแก
แสดงว่ามันตกแต่มาคืน เอาทางขึ้นบันไดนี่ไอ้
การทางขึ้นน่ะ เดี๋ยวจังหาอันนั้นมาปูต่อเอา
คุณเดี๋ยวทาง
ผู้ใดอยู่สองแผ่นเข้าไปปูเอามาให้เฮา
จักเดียว เอาไปใส่นั่นเตง โอ้สั่นบันไดทั้งทึ่ง เตงเวีย น่ารัก มาใหม่เหรอน่ารักจังเลย แต่จอยไปนิดนึง
โอ๊ย อาจจะเห็นจอยก็คือหมักอยู่เนาะ
นัว มันพลาดคนเรามันพลาดกันได้ค่ะ <laughs>